สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของการทำการฟื้นฟูสำหรับผู้ป่วยที่หายจากโรค covid-19 เรียบร้อยแล้วนะครับผู้ป่วยที่ติดเชื้อ covid-19 ทราบไหมครับว่า1ใน10 คนนี้นะครับจะมีอาการรุนแรงนะครับเชื้อจะลงไปในปอดเนาะแล้วก็จะทำให้มีอาการปอดติดเชื้อแบบเฉียบพลันหายใจหอบเหนื่อยบางคนก็จะต้องใช้เครื่องช่วยหายใจนะครับต้องได้รับการรักษาทางการแพทย์อย่างเร่งด่วนนะครับส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มที่ มีอาการไม่รุนแรงนะครับก็ได้แก่มีอาการไข้ไอแห้งเจ็บคอเหนื่อยล้าหอบเหนื่อยปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัว บางคนก็จะมีหายใจสั้นตื้นอะไรประมาณนี้นะครับหลังจากที่เชื้อโควิดหมดไปแล้วใช่ไหมครับผู้ป่วยกลุ่มเหล่านี้นะครับก็จะมีอาการหลงเหลืออยู่มากน้อยแตกต่างกันสิ่งที่เราจะพบกันได้บ่อยที่สุดเลยก็คือความบกพร่องทางระบบหายใจนะครับพบว่าการทำงานของปอดเนี่ยจะลดลงไม่สามารถกลับมาทำงานได้มีประสิทธิภาพเหมือนเดิมนะครับเหนื่อยหอบง่ายทำอะไรนิดหนึ่งก็จะเหนื่อยละข้อที่2ก็คือระบบหัวใจและหลอดเลือดเพราะว่าผู้ป่วยบางคนเนี่ยครับก็จะมีกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบร่วมด้วยนะครับบางคนก็จะมีภาวะลิ่มเลือดอุดตันตามอวัยวะต่างๆข้อที่3ก็คือระบบกล้ามเนื้อพบว่าผู้ป่วยที่นอนเตียงนานๆนะครับได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลเป็นระยะเวลานานๆแล้วเนี่ยก็จะทำให้กล้ามเนื้อนี้นะครับมีอาการฝ่อลีบนะครับกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับไม่สามารถเดินเหินได้ตามปกติข้อที่4ก็คือระบบประสาทก็จะพบว่าผู้ป่วยเนี่ยได้มีการสูญเสียการรับรสการได้กลิ่นการเคลื่อนไหวนะครับแล้วก็การรับรู้ ทางระบบประสาทสัมผัสหลายๆด้านด้วยกันส่วนข้อที่5ก็คือทางด้านจิตเวชนะครับเพราะว่าผู้ป่วยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะมีปัญหาซึมเศร้าเครียดวิตกกังวลนะครับแล้วก็บางคนอาจจะนอนไม่หลับด้วย หลังจากที่ผู้ติดเชื้อนะครับได้รับการรักษาทางการแพทย์จนเชื้อโควิดหายไปแล้วนะครับก็จะมีอาการ ความผิดปกติของร่างกายเนี่ยหลงเหลืออยู่มากน้อยแตกต่างกันขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของแต่ละบุคคลทั้งนี้ทั้งนั้นผู้ป่วยทุกคนควรจะได้รับคำแนะนำในการดูแลสุขภาพแล้วก็การฟื้นฟูนะครับเพื่อให้สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างเหมาะสมแล้วก็ปลอดภัย นะครับ ซึ่งพบว่าผู้ป่วยที่มีการติดเชื้อ covid-19 นี้นะครับก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ลดลงนะครับจากการติดเชื้ออย่างกระทันหันนี้นะครับก็จะส่งผลต่อตัวเองครอบครัวองค์กรแล้วก็สังคมนะครับ ดังนั้นจึงอยากจะแนะนำให้ผู้ป่วยที่หายจากโควิดแล้วนะครับมาทำการฟื้นฟูนะครับซึ่งการฟื้นฟูที่ผมจะแนะนำนี้นะครับก็จะมีทั้งหมด3ด้านด้วยกันก็คือ 1. การทำกายภาพบำบัดการทำกายภาพบำบัดก็จะช่วยส่งเสริมทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยครับมีความแข็งแรงมีความทนทานมากขึ้นแล้วก็การทรงตัวดีขึ้น นอกจากนี้เนี่ยก็จะมีการ ทำกายภาพบำบัดเพื่อลดเสมหะในผู้ป่วยที่ยังมีเสมหะค้างๆอยู่นะครับนอกจากนี้เนี่ยก็จะช่วยทำให้การหายใจดีขึ้นเหนื่อยหอบน้อยลงการทำงานของปอดมีประสิทธิภาพมากขึ้นข้อที่2นะครับก็คือการทำกิจกรรมบำบัดเพื่อส่งเสริมการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กนะครับให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นกระตุ้นการรับรู้ส่งเสริมทักษะด้านการจัดการความจำการสื่อสารการรับรู้ทางสังคมและสิ่งแวดล้อมเพื่อให้สามารถกลับมาใช้ชีวิตขั้นพื้นฐานได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมนะครับด้านที่3ก็คือ ด้านจิตเวชโดยจะทำการประเมินสุขภาพจิต แล้วก็ให้คำปรึกษาทางด้านจิตบำบัดแก่ผู้ป่วยนะครับไม่ว่าจะเป็นภาวะซึมเศร้านะครับวิตกกังวลเครียดนะครับโดยพบว่าผู้ป่วยบางท่านนะครับที่มีภาวะรุนแรงก็อาจจะต้องปรึกษาจิตแพทย์เพื่อรับยามาทำการรักษาร่วมด้วยกับการทำจิตบำบัดเพราะว่าผู้ป่วยบางท่านเนี่ยอาจจะเสี่ยงที่จะทำการฆ่าตัวตายได้เลยนะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับความรู้ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้เดี๋ยวในคลิปต่อๆไปเราก็จะมา อธิบายนะครับว่าในแต่ละ part แต่ละส่วนเนี่ย เรามีวิธีการในการทำอย่างไรบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำกายภาพบำบัดการทำกิจกรรมบำบัดหรือแม้แต่การทำจิตบำบัดนะครับยังไงก็กดไลค์กดแชร์เพจของเราเพื่อติดตามคอนเทนต์ดีๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ